เถลิงราชสมบัติ พระภูวนาถ ทวยราช ปลื้มปิติ ฤดีไสว พระทศธรรม งามสง่า เกลิกเกียรติไกร ดำรงไว้ แซ่ซ้อง ก้องธรณิน ปวงสยาม หลามหลัง ดั่งพฤกษชาติ ประเทศราชปราบปลื้ม ฤดีถวิล ขอพระองค์ทรงพระเจริญมงคลแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่น น้อมจงรัก ภักดีนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนาวัฒน์ วารีสมานคุณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี